เจลอาบน้ำหนึ่ง บวกเสื้อหนึ่ง ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท ส่งฟรีจนถึงปีใหม่ แม่นบอก อ๋อเฉพาะวันนี้อ่ะ
โอเคค่ะทุกคนนะคะลุงมัวไปถางหญ้าอยู่นะคะตอนนี้ เอาอย่างนี้นะคะทุกคน
สองพันเท่าไหร่ครับ
ทุกคนที่สั่ง สองโปรนี้นะคะขึ้นมานะคะกับยูทูบเบอร์นะคะให้คุยกับยูทูบเบอร์ในไลน์ได้เลยส่งบัญชียูทูบเบอร์กันในไลน์เลยอย่าโชว์นะคะอย่าโชว์นะคะ
เขาให้โอนตังเลย
ยูทูบเบอร์ให้ไลน์ให้ไลน์กับ เอฟ ซี ได้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเอายอดตรงนั้นมาส่งที่ป้านะคะป้าจะรู้ว่าคนไหนได้เยอะได้น้อยนะคะเพราะฉะนั้นจะได้ไม่วุ่นวายนะคะเข้าบัญชียูทูบเบอร์ไปเลยสั่งแล้วนะคะคุยกับ เอฟ ซี ตัวเองเลยนะคะแล้วก็ในไลน์น่ะแล้วก็ส่งข้อมูลมาที่ป้าเรามีไลน์ add กันอยู่แล้วนะคะยูทูบเบอร์ใครไม่มีก็มาส่งที่ตัวนี้ได้เลย
สองพันเท่าไหร่ครับ
ภายในห้าโมงเย็น ใครเยอะสุดคนนั้นได้รางวัลไปเลยมีสามช่องที่จะได้หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาท โอเคค่ะ
อันนี้โปรหนึ่ง ขอขอทราบราคาอีกทีหนึ่งครับสองพันเท่าไหร่ครับผม
ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท สองสี่ตัว
สองพัน
อ่ะป้าแตนแจ้งไม่เกี่ยวนะครับ โปรที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมไปแจ้งนะเดี๋ยวไปแจ้ง
สองพันสองร้อยยี่สิบสี่บาทใช่ไหมครับ
ยี่สิบสองครับสอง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  ปกตินะครับปกติถ้ารวมราคานะครับอยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท วันนี้เฉพาะวันนี้ โปรนี้เฉพาะวันนี้ราคาพิเศษอยู่ที่ มีไหมที่ป้าแตนแจ้งราคานั่นนะครับอย่างหน้ากัปตันนะใช่ อันนี้คือโปรสองนะครับ โปรที่สองนะครับอ่าโปรที่หนึ่งคือนะครับโปรที่หนึ่ง ครีมหนึ่งเซรั่มหนึ่งเจลล้างหน้าหนึ่งเสื้อหนึ่ง ปกติราคา สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาท นะครับ เดี๋ยวขยับเข้าอีกนิดนึงนะมั้ย ขยับเข้าไปอีกหน่อย ป้าบัว กระเถิบนิดนึง อ่าใครน้าต่ายบ่ น้าต่ายเข้ามาอีกครับ แล้วป้าจำลองสหายเข้ามา นั่งนั่งลงไงนั่งลงพอนั่งลงเดี๋ยวได้ปิดประตูไง มันเป็นห้องแอร์มันจะมันแอร์มันออกไปเยอะมันก็จะร้อนแล้วอีกหน่อยอากาศมันจะร้อนข้างในค่ะเออโอเคครับจะยืนตรงนั้นก็ได้แต่ให้ปิดประตูนะครับ อ้าวมา ขยับมาค่ะเอามา เอา ขยับมาขยับมา ตะตุงตุงตะตุงตุง
แล้วโปรที่ แล้วโปรที่ราคาหนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับ
โปรหนึ่งพันห้าสิบบาทน่าจะเป็นโปรหนึ่งถึงเก้าที่ป้าแตนแจ้งตัวนั้นนะครับ วันนี้ป้าแตนแจ้งสองโปรนี้เท่านั้นนะครับราคาพิเศษสุดแล้ว มีแค่สองโปรนะพี่มานะ
แต่ลูกค้าจะได้จะได้หนึ่งพันห้าสิบบาท
นะ นะ ตัวไหนไอโปร ไอโปรอยู่ไหนลูก โปรที่เราจะเออนะ
ครับสวัสดีครับมีใครเพิ่มเติมไหมฮะ เพิ่มเติมได้นะครับทุกคนครับ
อย่างนี้นะครับพี่มานา ป้าแตนแจ้งว่า ถ้าเป็นโปรที่พี่มานาพูดเมื่อกี้ นะครับ โปรพี่มานาสอบถามเมื่อกี้ จะไม่เกี่ยวกับโบนัสพิเศษที่จะให้วันนี้นะ ไม่เกี่ยวนะ ที่ไม่เกี่ยวนะ โปรที่หนึ่งราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท ครีมหนึ่งเสื้อหนึ่งอันนี้โปรที่หนึ่ง เดี๋ยวถามอีกอ่า โหเลขใบปลิวเลยพี่โบชัวพี่สวยสุดแล้วพี่ โบชัวพี่โบชัว นะ ส่วนโปรที่สองนะพี่มานาฟังดีๆนะครับเซรั่มหนึ่งเสื้อหนึ่ง ราคาหนึ่งพันเก้าสิบบาทอันนี้โปรที่สอง โปรที่สามน่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วที่พี่แจ้งมาเมื่อกี้ โปรที่สามครีมสอง เสื้อหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาท อันนี้คือโปรที่ใกล้เคียงที่สุดแล้ว ส่วนโปรที่สี่มันกระโดดไปที่หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะ คือวันนี้ที่ป้าแตนแจ้งนะพี่มนา ที่จำจำกัดอยู่ที่ห้าสิบชุดโปรละห้าสิบชุดเท่านั้น นะ เป็นราคาพิเศษสุดแล้วนะเรากลั่นออกมาแล้ว โปรนี้น่าจะคุ้มสุดพี่มานาแจ้ง เอฟ ซี ท่านนั้นเลย แจ้ง เอฟ ซี ท่านนั้นเลยครับว่าโปรนี้คุ้มสุดแล้ววันนี้นะครับ
ขอขอขอเอกสารหนะครับ
อ่าได้ได้ได้
โอเค
เหนื่อยไหมแอดมินมีป้าแตนเป็นคนพูด ทนหน่อยนะคะ เด็กก็ห้าโมงแล้วค่ะ เขียนอย่างนี้ให้หน่อย เขียนโปรให้หน่อย เขียนเยอะๆเออโปรสองให้หน่อย
เอาฝากให้ลุงพลหน่อย ฝากให้ลูก
คอยว่าแล้วให้ไปนั่งตรงนี้ได้ ไม่ได้ยินเสียงนึกว่าหน้ากากไม่มามาค่ะมา คอยกันจักมันยังดอกคันสิเว้าหลายมันก็สิสู้กันคันเว้าสู้กันอยู่นี่ล่ะเสียงดัง ไม่ย่าชีถ้าไปนั่งค่อยก็มองไม่เห็นกล้องค่อยไง ถ้านั่งมันต้องนั่งบนบนเก้าอี้ มันถึงมองเห็นกล้อง
โอนเข้าบัญชีของยูทูบเบอร์เลยนะครับ
ค่อยก็เลยเสียสละยืน
นะจะได้รู้ว่า
ครับโอเคขอบคุณพี่อมพรมากครับผม
ใครที่จะได้โปรพิเศษ นะครับที่จัดขึ้นวันนี้
อยากได้ครีมสอง
คอยก็สู้อยู่
ได้ครับพี่นุช
คอยสิสู้เขาได้บ่นี่
พี่นุชทักไลน์มา
กี่ชุดป้าแตนที่มอบหนึ่งพันบาทให้เขา
สิได้เงินพัน จะได้เงินพันไหมวันนี้
อ๋อ
พี่นุชทักไลน์ผมมา
ช่องไหนที่มียอดสั่งมากที่สุด
ทักไลน์ผมมาเลยนะพี่นุชในไลน์ผมนะ
วันนี้
ไอดีไลน์ผม
ถึงห้าโมงเย็น
เจ็ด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 นะครับทักมาได้เลยครับพี่นุชสนใจตัวไหนก็ทักมาสอบถามได้
ไม่แน่นะอาจจะ ทุกช่อง
ก็ยินดี
คนละชุดคนละโปรคนละโปร
ฮัลโหลพี่นุชอยู่ไหมครับพี่นุชอ่าให้บริการครับอ่า
สรุปแล้ว ไม่มีใครได้
ลุงคุ้มช่วยหนูซื้อหน่อยนะ
อยากได้ครีมสองกระปุกใช่ไหมฮะ
หนู
อยากได้ครีมสองกระปุกอ่ายินดี
หนูอยากได้สัก
หมดพอดี
บริการครับผม
ก็ยังดี
ทักมาครับบูรินเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะฮะทักไลน์มาได้เลยครับผม
ถ้าถ้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปนอนฝันก่อน
นะพี่นุชครับ ฮัลโหลอยู่ไหม
ไม่แน่นะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าวันนี้
นะฮะ
ร้อยชุดที่ทำขึ้นมาเนี่ยโปรละห้าสิบชุดเนี่ย
ในนามช่องมานาวันนี้พิเศษสุดๆห้าสิบท่านเท่านั้นนะครับพี่นิคมเนาะ
นะถ้ามี ถ้าเราตกผลึกได้เนี่ย เรามีกิจกรรมที่จะไปร่วม
อ่า
คนก็คือมาย่าชีก็มา
พี่นุชนะ
นะ
แต่ที่ไหนได้เต้น
บูรินเจ็ดเจ็ดเจ็ดทักไลน์
ทำความดีให้กับ
เรา
มา
สังคม
เรามาสายนะคะเรามาสายเราต้อง
เราอาจจะเอาเงินพิเศษตรงนั้นไปทำกิจกรรมร่วมก็ได้
เราต้องได้ยืน เราต้องได้ยืน
ถ้าทุกคนมีคนละชุดสมมติว่าคนละชุดจริงๆนะ
แล้ว ดูสภาพนะ
อ๋อวิสาการ
เอาตั้งลง
สองพันสองร้อยใช่ไหมวิสาการอยู่ไหม
เดี๋ยวมันจะล้มเออ
ดูนะคะ
ทักมา
อ่ะตั้งเอา
ลุงไม่ออกจากข้างนอกมันก็เลยแคบตรงนี้นิดนึง
ชอบแบบไหน ทำเอา
ทักมา
ก็เลยแคบนิดนึง
วิสาการเจ้าโปรสองพันสองร้อยยี่สิบสองบาทใช่ไหมได้เลย
คน
ทักมาได้เลยนะวิสาการ
ถ้าถ้ายายปักหมุดเอ
มีใครสนใจเพิ่มเติมทักเข้ามาที่ไลน์ผมนะครับทักมาที่ไลน์ผมนะฮะ
แอดมินป้า มันก็จะไปยืน พอเขาจะรับโทรศัพท์แล้วเขาจะบอกว่าซื้อในนามยายจำลอง
ผมจะตอบทุกไลน์นะครับวันนี้นะฮะ ยังสนใจครับเอฟ
ทำไม
ซี ยังสนใจอยู่นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้ตอบ